สวัสดีครับวันนี้ผม Kim Betta gold นะครับ ผมจะมีประกาศหนึ่งประกาศนะครับ นั่นก็คือ เมื่อผมมี subscribe ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ subscribe นะครับ ผมก็จะแจกปลากัดทองหนึ่งตัวนะครับ โดยสุ่มนะครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนอยากได้นะครับ ก็มาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แล้วผมจะไปถามชื่อนะครับว่าชื่ออะไรครับ แล้วก็ผมจะมาเขียนในในกระดาษนะครับ แล้วก็เอาพับๆแล้วก็มาใส่แก้วครับแล้วก็สุ่มหยิบมาหนึ่งคนนะครับ ถ้าได้ชื่อใครคนนั้นก็จะได้ปลากัดทองไปครองครับ และถ้าเมื่อครบ สองร้อย subscribe แล้วก็ผมจะแจกปลากัดทองกับปลากัดแฟนซีสองอย่างละตัวนะครับ โดยผมจะสุ่มมาสองคนครับ คนคนหนึ่งจะได้ปลากัดทอง คนหนึ่งจะได้ปลากัดแฟนซีนะครับ แล้วเมื่อครบ หนึ่งพัน subscribe ผมจะแจกปลากัดทั้งหมด ห้า ตัว เราจะสุ่มว่าจะได้ปลากัดตัวไหนบ้างนะครับ และก็สุ่มชื่อเหมือนเดิมนะครับ ห้า คน แล้วก็ปลากัดก็จะสุ่มครับว่าสมมติสุ่มมันได้แฟนซีครับ แล้วก็ผมก็สุ่มชื่อ แล้วสมมติคนนี้ชื่อ ชื่ออะไรดีครับ ชื่อหนึ่งครับ ก็ ก็คนที่ชื่อหนึ่งก็ผมสุ่มได้แฟนซีก็เอาปลากัดแฟนซีไปเลยนะครับ ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ และเพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย นอกจากช่อง Kim Betta gold นะครับ ผมยังมีอีก สอง ช่องนะครับ นั่นก็คือช่องคิมซูเปอร์โกและคิมแอคติ้งผมฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย